เอาจ้าทุกคนวันนี้เดี๋ยวเรามาทำเค้กแอปเปิลกันจ้ะเราเคยทำไปแล้วนะแต่ว่าก็ห่างหายไปนานเลยเดี๋ยวเรามาทำกันจ้าเดี๋ยวส่วนผสมต่างๆเราจะเขียนปักหมุดไว้ให้และวิธีทำตามไปเลยนะทุกคนง่ายๆ <laughs> เรายังทำตามลูกได้เลยทุกคนก็ทำตามเราได้เหมือนกันนะโอเคปะมีอะไรบ้างแป้งสาลีจ้า น้ำตาลทรายใครจะใช้แต่น้ำตาลทรายขาวอย่างเดียวก็ได้นะอันนี้คือเราผสมกับน้ำตาลฟารินด้วยเนาะทุกคนก็เป็นน้ำตาลทราย เนยอันนี้เนยเค็มนะทุกคนใช้เนยจืดก็ได้เนยเค็มก็ได้ส่วนเรามีเนยเค็มเราใช้เนยเค็มเนาะมีไข่จ้ะนมจืดอันนี้เป็นผงฟูอันนี้เป็นน้ำตาลวานิลาหรือใครจะใช้กลิ่นวานิลาก็ได้เนาะทุกคน อันนี้เป็นส่วนแป้งจ้ะที่เราจะทำเนาะอันนี้ส่วนท็อปปิ้งเนาะก็มีอะไรบ้างก็มีแอปเปิลเลยเนาะเพราะว่าเราทำเค้กแอปเปิลอาจจะใช้ไม่ถึง3ลูกนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นลูกเล็กๆอ่ะจริงๆปกติจะใช้แค่2ลูกเนาะแต่เป็นลูกใหญ่ขึ้นมาหน่อยแต่อันนี้คือมันลูกเล็กไงทุกคนก็เลยจะใช้3ลูก แล้วก็น้ำตาลทรายแล้วก็ผงอบเชยแค่นั้นจ้ะทุกคนแล้วก็เป็นแม่พิมพ์จ้ะแม่พิมพ์เราบอกเหมือนเดิมเนาะ เราใช้ขนาดนี้นี่ความกว้างความยาวไม่รู้เพราะว่าซื้อมานานแล้วทุกคน <laughs> ความลึกความหนาก็จะประมาณนี้ตามที่เห็นนะนี่อันนี้เราให้เห็นเนาะใครชอบความบางความหนาก็แล้วแต่แม่พิมพ์ของแต่ละคนเนาะใช้ได้เลยจ้า ก่อนที่เราจะไปตีแป้งเนาะ เปิดเตาอบไว้เลยจ้าไฟบนล่างความร้อน200องศาโอเคไปลงมือทำกันจ้าเครื่องตีเราก็นี่นะ ใช้แบบนี้จ้ะ เดี๋ยว งักงักไหนละรูมัน หาแล้วโอ้โห ก็เสียบไปได้ไหมหล่นไหมไม่หล่น ขี้ทุกคน เริ่มเลยจ้ะตีเนยก่อนนะ เดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวเราจะใส่ผ้ากันเปื้อนนิดนึงเดี๋ยวแป้งมันกระเด็น ตีเนย น้ำตาลจ้ะใส่ลงไป ใส่ไข่จ้ะ แป๊บนึงจ้ะ โอเคจ้ะได้แบบนี้แล้ว ก็ ไว้ก่อน แป้งสาลีจ้ะ น้ำตาลวานิลา ผงฟู เก็บก่อน ร่อนแป้งจ้า เสร็จแล้วก็ใส่นมจ้า ตีจ้า เสร็จเรียบร้อยจ้ะเดี๋ยวเราไปใส่แม่พิมพ์เนาะก่อนเราที่เราจะไปใส่แม่พิมพ์เดี๋ยวขอไปปอกแอปเปิลก่อนนะทุกคน คือไม่อยากแช่น้ำไงก็เลยต้องมาหั่นตอนนี้ ยังไงก็ได้จ้ะง่ายๆ ลูกมันเล็กจ้ะ ใส่ลงไปโลด ขอเกลี่ยก่อนนะทุกคนเพราะว่ามันต้องเสมอกันนิดนึงอ่ะ ไม่งั้นมันจะ ตรงนี้หนาตรงนี้บาง อย่างตรงนี้นี่ไม่ได้เลยนี่ เปิ้ลใส่ลงอุ้ย ใส่เปิ้ลลงไปเลยจ้ะ หนาบางหนาบาง ไม่รู้หั่นยังไงเหมือนกัน เอาคือบอเสมอกันเอาคือเป็นจังสี่ ใส่ตรงนี้อีกเพราะ <laughs> คักแน่จ้ะ น่าเกลียดมากค่ะทุกคน เป็นอย่างดอกเนาะ เฮ็ดกินไปจ้า <laughs> มันบ่งามกับเรื่องของมันเถอะ ประมาณนี้ใช่ไหมทุกคนก็น่าเกลียดน่ากลัวมาก แบ่งครึ่งไม่เท่ากันไง ใส่ให้หมดจะได้แต่ว่าดูว่ามันจะฟูหรือเปล่าแค่นั้นเพราะว่าใส่แอปเปิลเยอะเหมือนกัน เฮ้เสร็จแล้วก็ จ้าทุกคนน้ำตาลกับ ผงวานิลา เอาช้อนก่อนเอ๊ะเป็นสีงึกๆงักๆจ้ะเป็นสีบอกระเทินพอกระเทิน โรยจ้ะ ถ้าใส่อบเชยเยอะมันจะสีมันจะไหม้ข้างบน แต่ตรงนี้กองกันเลย เยอะเกิน โอเคจะทุกคนเดี๋ยวเราไปใส่เตาอบเนาะ ตามที่บอกจ้ะความร้อน200ไปจ้ะโอเคจ้ะ ใส่เตาอบความร้อน200ชั้นล่างนะแต่ไม่ใช่ล่างสุดนะทุกคนล่างแต่ไม่ใช่ล่างสุด ทิ้งไว้ประมาณ30นาทีเดี๋ยวเรามาดูกันจ้า เสร็จแล้วทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นจะได้ เทน ได้แล้วทุกคนน่ากินไหม ได้แล้วได้แล้ว ดูตรงนี้เป็นจำได้ว่าเป็น อบเชยนะทุกคนเนี่ยผงอบเชยเยอะไปหน่อย <laughs> นั่นแหละทุกคนจ๋าโอเคเดี๋ยวรอเย็นนิดนึงเดี๋ยวเรามาชิมกันว่าเป็นยังไงเนาะนั่นแหละ จ้ะทุกคนเดี๋ยวเราจะหั่น ได้เท่าไหร่ 1 2 4ได้12ชิ้นเหมือนเดิม แอปเปิ้ล ทางนี้ น่ากิน เค้กแอปเปิ้ลทุกคน ที่ทำ <laughs> เค้กแอปเปิ้ลที่ทำนี่ เอาชิม มันเป็นจะไดเลยหายใจบ่ออกตาแดงข้างนึงหัน เป็นไงลูกแซ่บปะ แมท <laughs> แซ่บไหม
ครับ อร่อยครับ อืม
คัดจมูกแบบแมทธิว หายใจไม่ออก เป็นจะได
อร่อย
มันลืมตาไม่ได้เลยเนี่ยเห็นไหม
อืม
อร่อยไหม
อืม
ไม่ได้ทำนานแล้วเนาะพูดถึง นี่แอปเปิลเค้กแอปเปิลของเรา Trycka på spara คนละได้ โอเค แม่จะเอาชิ้นหนึ่ง กินนี่ทุกคนมันเป็นจังซี่จ้ะ นี่ เอาชิ้นหนึ่งเอาจานออกมาแต่ว่าแมทธิวไม่เอาแมทธิว โอ้ยแผ่เกสรดอกไม้ลูกข่อยพี่น้องจ้ะ หายใจ บ่ได้ นั่นแหละจ้าก็วันนี้เฮ็ดเค้กแอปเปิล
อืม
ง่ายๆแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวได้กิน
อืม
นั่นแหละ ก็เดี๋ยวค่อยสิไปกินจ้ะ <laughs> นั่น กับกาแฟหนึ่งแก้ว กาแฟหนึ่งแก้วเค้กแอปเปิลหนึ่งชิ้นพอ มื้อเที่ยง จ้าฝากคลิปไว้ส่ำนี้จ้ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย อ่า